สบายดีท่านผู้ชม เออ มีขี้หน้าคาตา สวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้สาวบ้านดงดอกไม้เนาะ ได้สมาชิกใหม่พ่อแม่พี่น้องเด้ ควายสามโตวพ่อแม่พี่น้อง หลังจากเฮาเลี้ยงงัวเนาะงัว งัว เก้า เก้า งัวเก้าโตวมาเพิ่มอีกแล้วสมาชิกเฮาอืม สิบแท้สิบว่าเอาอีกแล้ว นี่เนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณสามโมงเนาะท่านผู้ชม เอาควายมาแมบน้ำนี่ เอาควายลงมาแมบน้ำท่านผู้ชม ได้มาว่านนี่นี่ควายนี่ สามโตว โตเทิกตัวหนึ่งตัวแม่สอง บ่ว่า <laughs> แม่น นี่เนาะควาย พามาแนะนำท่านผู้ชมหลังจากเขาเลี้ยงงัวเนาะเลี้ยงงัวแล้วแล้วก็มีควายนำนี่ โอ้สามสี่เลี้ยงบาทนี่ นี่พ่อแม่พี่น้อง ควายสามตัว มันหอนแห้งนะควายนี่ มันหอนแห้ง นี่แหละ แนวเพิ่น ไปซีอันนั้นซีอันนี้ เบิ่งน้ำกันเด้อท่านผู้ชม น้องพายใหญ่เฮานี่สิมีปีงอยู่บ่นี่ ถ้ามันมีนี่ควายแมบโดนปานนี้มันต้องจับควายโลดนี่ นี่เนาะ เขาจับเสือกมันไว้อยู่นี่จับเสือกแม่ใหญ่มันไว้ นี่ แดดขนาดมือนี่ มื้อวานมื้อซืนนี่ยังคึมๆมื้อนี้พัดแดดมืดมืดมืดเว้นนี่ฮ้อนฮ้อน ควายมันก็ฮ้อนอยากตายมันแดด ตัวนี้ตัวแม่นี่ แม่ซื้อแม่หัวสาวแล้วได้นี่ จักจักปีแล้ววะอายุมัน บ่ฮู้คือกันเว้ยหากก็เอามาแต่บ้านนาคำนนเนาะปากซองเมืองสองคอนพุ่น ตั้งชื่อให้แหน่ท่านผู้ชม แต่ละโตนี่สิชื่อให้แนวใด คันว่าฮ้องก็ อีแม่ใหญ่นะตัวมันใหญ่นะตัวมันใหญ่ตัวนี้ อีแม่ใหญ่อันนี้อีแม่ซื่อนี่ตัวน้อยนี่ นี่นี่ตัวน้อยตัวอยู่ทางหน้านี่ตัวอยู่กลางนะ สิเอิ้นว่า อีน้อยหรือบักเทิกน้อยหั่นแหละชื่อสิมีหยังส่ำนี้ ควายเฮา เออคลิปหน้าเฮาสิเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับงัวกับควายนี่แหละเนาะ เว้าประวัติงัวกับควายให้แม่ใหญ่เล่าสู่ฟังก่อนจั่งสิมาอัดคลิปเล่าสู่พ่อพี่อ่าพ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ โอ้เฮิงแล้วได้นี่ สองสามนาทีผู้ใดเพิ่นอาบน้ำนี่ เฉพาะแท้เพิ่นจั่งสะอาดควาย เดี๋ยวท่านผู้ชม หลังจากขึ้นมาแต่แมบน้ำแล้วเนาะ โยโย่กินล้วนขนาดเด้อจูนี่เด้อ โยโย่ งัวกับท่านปล่อย มีแต่ควายรีวิวควายตัวใหญ่ เบิ่งดูท่านผู้ชมราคาเท่าได